จากนักข่าวที่ต่อต้านแรงงานเด็กในไร่โกโก้ สู่เจ้าของแบรนด์ช็อกโกแลตที่รายได้ ห้าพันหกร้อย ล้านบาท หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น คน คือจำนวนเด็กแอฟริกาตะวันตกที่ถูกบังคับให้ทำงานในไร่โกโก้อย่างผิดกฎหมาย แม้ปัญหาการใช้แรงงานเด็กจะมีมานานหลายทศวรรษ แต่เหล่าบริษัทช็อกโกแลตยักษ์ใหญ่ก็ยังไม่สามารถจัดการกับเรื่องนี้ได้ ซึ่งขณะที่ทั้งโลกเนี่ยกำลังหันหลังให้กับเรื่องนี้ ก็มีนักข่าวหนุ่มชาวดัชคนหนึ่งเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยแหละ คืออาชญากรช็อกโกแลตที่กินมันทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่ามันมาจากแรงงานเด็กผิดกฎหมาย แต่ตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้ เขาจึงตั้งปณิธานตั้งแต่วันนั้นว่าจะทำให้คนทั้งโลกเห็น ว่าเราก็สามารถทำช็อกโกแลตโดยไม่ต้องไปเอารัดเอาเปรียบเด็กได้ แล้วเรื่องนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
เวลาจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราได้รับการใส่ใจ และมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี
ยู โอ บี Privilege Banking.
หลายทศวรรษที่ผ่านมานะคะ มีการรณรงค์แล้วก็มีข้อบังคับยุติการใช้แรงงานเด็กในอุตสาหกรรมช็อกโกแลตมากมาย และหนึ่งในความพยายามของการยุติเรื่องราวนี้ก็คือสัญญาที่มีชื่อว่า harkin engel Protocol ในปี สองพันหนึ่ง เป็นการลงนามสัญญาจากบริษัทช็อกโกแลตยักษ์ใหญ่ เช่น Hershey Nestle และ Mars ว่าจะไม่มีการใช้แรงงานเด็กในอุตสาหกรรมช็อกโกแลต ทว่าในความเป็นจริงแล้วการเลิกใช้แรงงานเด็กมันไม่ได้จบลงง่ายๆแบบนั้นค่ะเพราะสองปีต่อมานักข่าวโทรทัศน์ชาวดัตช์ที่ชื่อว่าคุณโทนี่ เขาเนี่ยได้รับรายงานข่าวว่ายังมีการใช้แรงงานเด็กในไร่โกโก้ พอเขาและทีมงานเข้าไปสำรวจพื้นที่จริง ก็ได้พบกับความจริงที่ว่ายังมีเด็กอีกจำนวนมากทำงานอย่างผิดกฎหมาย เขาจึงโทรไปหาบริษัทช็อกโกแลตต่างๆค่ะเพื่อหาคำตอบกับเรื่องนี้ แต่นอกจากจะไม่ได้คำตอบอะไรกลับมาแล้วเนี่ย คุณโทนี่เขายังถูกบล็อกเบอร์อีกต่างหาก คุณโทนี่ก็เลยตัดสินใจค่ะ อัดคลิปวิดีโอของตัวเองขณะกินช็อกโกแลตหลากหลายแบรนด์ และโทรแจ้งตำรวจค่ะ เพื่อมอบตัวว่าเขาเนี่ยเป็นอาชญากรช็อกโกแลต ที่เขาบอกแบบนั้นกับตำรวจเนี่ยก็เป็นเพราะว่าคุณโทนี่เนี่ยเขากินช็อกโกแลตเหล่านั้นไปทั้งๆที่รู้ว่ามันมาจากแรงงานเด็กที่ผิดกฎหมายซึ่งตามกฎหมายของอเมริกาแล้วเนี่ยการที่เรามีส่วนร่วมในการสนับสนุนการกระทำที่ผิดกฎหมายทั้งที่รู้ตัวก็ถือว่ามีความผิดด้วยเหมือนกัน แต่ท้ายที่สุดค่ะตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้ดำเนินคดีอะไรกับเขาเลย คุณโทนี่จึงได้ไอเดียใหม่ค่ะในการสร้างบทพิสูจน์ให้โลกเนี่ยเห็นว่าเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างช็อกโกแลตคุณภาพดีโดยที่ไม่ต้องเอารัดเอาเปรียบเด็กได้ในปี สองพันห้า คุณโทนี่จึงก่อตั้ง tony's chocolonely ด้วยแนวคิดหลักสองข้อคือการทำให้โกโก้ทุกเมล็ดนั้นตรวจสอบได้และจ่ายค่าแรงที่เป็นธรรม โดยปกติแล้วค่ะอุตสาหกรรมโกโก้เนี่ยจะมีการใช้ระบบที่เรียกว่า mass balance ในการผสมโกโก้จากหลากหลายแหล่งเข้าไปด้วยกัน ทำให้ไม่สามารถระบุแหล่งที่มาที่ชัดเจนได้ แต่ tony's chocolonely เนี่ยใช้ระบบการติดตามแหล่งที่มา ที่เรียกว่า Tony's Bean Tracker ติดตามโกโก้จากฟาร์มไปยังโรงงานผลิตทุกเมล็ด จึงมั่นใจได้ว่าไม่มีผลไหนที่เก็บจากแรงงานเด็กอย่างแน่นอน ต่อมาค่ะก็คือการแก้ไขปัญหาการได้รับค่าตอบแทนที่ไม่เป็นธรรม ด้วยความที่ค่าแรงต่อวันที่มันต่ำกว่าค่าครองชีพทำให้พวกเขาเนี่ยต้องบังคับเด็กๆในหมู่บ้านมาทำงาน คุณโทนี่เนี่ยจึงตกลงที่จะทำสัญญาระยะยาว ห้า ปีกับเกษตรกร เพื่อให้พวกเขาเนี่ยมีรายได้ที่ครอบคลุมค่าใช้จ่าย และสามารถวางแผนชีวิตของตัวเองได้ โดยตัวเลขในเว็บไซต์เนี่ยนะคะ เผยว่าพวกเขาจ่ายเงินให้เกษตรกรไปแล้วกว่า สามร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท และปัจจุบันก็มีเกษตรกรที่ได้รับรายได้อย่างเป็นธรรมนี้ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คน ซึ่งต้องบอกว่าแนวคิดต่างๆของ Tony's Chocolonely เนี่ยนะคะ มันได้สะท้อนออกมาให้ลูกค้าเห็นหมดเลยค่ะ ผ่านทั้ง packaging ที่พอแกะห่อช็อกโกแลตออกมาจะเห็น story ที่แบรนด์เขาต้องการจะสื่อ รูปทรงของช็อกโกแลตที่ไม่สมมาตร หักยังไงก็ไม่มีทางเท่ากัน ซึ่งเขาตั้งใจจะสะท้อนถึงความไม่เท่าเทียมในอุตสาหกรรมช็อกโกแลต ที่นายจ้างเนี่ยจะได้เงินเต็มๆ ส่วนเกษตรกรเนี่ยได้ค่าจ้างแค่เพียงน้อยนิด หรืออย่างแคมเปญต่างๆที่แบรนด์เนี่ยพยายามจะสื่อสารให้ทุกคนค่ะตระหนักเรื่องของ Slave Free อย่างแคมเปญ Sweet Solution ที่สร้างชื่อเสียงให้กับแบรนด์ ก็มีการทำแพคเกจจิ้งเลียนแบบแบรนด์ดัง เพื่อสะท้อนถึงปัญหาการใช้แรงงานเด็ก และการจ่ายค่าตอบแทนที่ไม่เป็นธรรมของบริษัทเหล่านั้น ด้วยกลยุทธ์การใช้ Storytelling ของแบรนด์นี้เองค่ะ ทำให้ Tony's Chocolonely เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ จนปัจจุบันกลายเป็นแบรนด์ช็อกโกแลตอันดับหนึ่งของประเทศเนเธอร์แลนด์ และครองส่วนแบ่งตลาดกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีขายอยู่ตาม Whole Foods Market Target แล้วก็ Walmart รวมกันแล้วกว่า สี่หมื่นสี่พัน แห่ง และในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ Tony's Chocolonely ก็ได้ปิดจบไปด้วยรายได้ถึง ห้าพันหกร้อย ล้านบาท ด้วยอัตราการเติบโตถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์และแม้ว่า Tony's Chocolonely เนี่ยจะเป็นเพียงก้าวเล็กๆในอุตสาหกรรมช็อกโกแลต แต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันได้แสดงให้ทั้งโลกเห็นแล้วค่ะว่า แม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ใช้แรงงานเด็ก ก็สามารถที่จะผลิตช็อกโกแลตคุณภาพดีออกมาได้เหมือนกัน